แอมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสุริกายจีวโทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Unleash Blading ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับโชค GG SOUB New เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้ผมก็เข้าสู่ part ที่ 8 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ part นี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารใหม่ทั้งกาชาแล้วก็อีเวนท์ที่จะมาพวกนี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นข่าวนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มอัปเดตข่าวสาร part ที่ 8 ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงอัปเดตข่าวสาร part ก่อนหน้านี้ก่อนกันก่อนเลยคืออัปเดตข่าวสารพิเศษนะครับต้องบอกเลยว่าสลับ part ที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าเราทำในฐานะอัปเดตข่าวสารพิเศษแทนครับผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าเมื่อ8วันที่ผ่านมาเนี่ยทางเราก็ได้ทำข่าวพิเศษก็คือ collabo ระหว่าง Tales of Series X Online นะครับก็ถ้าผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่ามันมีอยู่ 3 เกมที่มัน co ก็จะมีของฝั่ง SOB นะครับ SOF F แล้วก็ Tales of the Ray ซึ่งเรามาพูดถึงทีละฝั่งเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างถ้าเกิดเป็นฝั่งของ UB เนี่ยตัวละครกาชานะครับจะมี2ตัวคือคิโตะกับสกุฮะส่วนตัวละคร collabo นะครับจะมาในฐานะเป็นหน้า home screen นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าทำไมไม่ทำเหมือนของไอดอลวะแต่ผมเข้าใจตรงที่ว่าเฮ้ยมัน co 3เกมนะเว้ยว่าคือได้เข้าใจว่ามันคือต้องเข้าใจว่ามันมี collabo ของ IF ด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเอาตัวละครของไอเนี่ยมาอยู่ได้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทีมงานมันเอาตัวละคร co มาเป็นหน้าของทั้งที่มึงสามารถเอามาเป็นตัวฟรีได้ หรือเอามาเป็นตัวกาชาได้แต่ถามว่ามันดีไหมที่มันขายแค่2ตัวดี เพราะว่าในคือมันคือยังดีตรงที่ว่าไอ้ collabo ของเทลใน UB เนี่ยมันอยู่ถึงวันที่ 30 เดือน 9 เลย เพราะฉะนั้นการที่มันขาย2ตัวมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าในกรณีที่ใครแบบเพชรไม่พออ่ะคุณสามารถเปิดได้ถึงจนได้จนถึงวันที่ 30 กันยายนเลย ซึ่งส่วนตัวคีโตะถามว่าเปิดไหมผมเปิดนะ ซึ่งส่วนตัวผมเปิดแล้วประมาณ6 step ก็ไม่ออกอะไรเลยสุดท้ายก็ต้องการันตี ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูเพชรจริงตอนนี้ผมก็กำลังสะสมเพชรอยู่นะครับผมก็กำลังรอเพชร250ฟรีนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับคีโตตัวใหม่เนี่ย รู้สึกว่าน่าจะเป็นการเปิดศักราชใหม่ทุกจักรวาลเลยที่เราได้เห็นคิริโตะได้ใช้หมัดครั้งแรก และที่สำคัญท่านผู้ชมเห็นชุดที่คิริโตะใส่ใน UB ไหมครับ ผมได้ข่าวว่าไอ้ชุดที่โตะใส่เนี่ยมันมาจากเกมซีรีส์ Tales of Arise ใช่ไหมครับ และได้ข่าวว่าไอ้เจ้าของชุดที่คิริโตะใส่เนี่ยเป็นนักพากย์เดียวกันกับคิริโตะคุงด้วย ซึ่งแบบเอ้าจริงเหรอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกล่าวว่าจะลองตามข้อมูลดูที่หลังแล้วกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ซึ่งคุณโทโมเขาก็บอกผมอยู่ว่าเป็นนักพากย์เดียวกันนะครับ เอาจริงหลักฐานมันก็ชัดเจนแล้วเพราะว่าของฝั่งของเกม Tales of the Ray ไอ้เจ้าของชุดเนี่ยมันก็ใส่ชุดคิริโตะอาริเซชันด้วย จริงๆหลักฐานชัดเจนเลยแบบโอเคกู get แล้ว get แล้วว่าคุณโทโมมันที่พูดมันคือเรื่องจริงคือเป็นนักพากย์เดียวกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือน้องสุกุฮะนะครับที่คอสเพย์เป็นน้องที่มีชื่อว่าอะไรนะ น้องลินเวลนะครับผมเนาะเป็นน้องผมสั้นนะครับผมก็อาจจะมีรูปภาพขึ้นมาให้ดูละกันนะผมเป็นภาพเกมก็จะมี2ตัวแล้วก็ ตามที่บอกครับก็มีตัวละคร collabo อยู่3รูปเนาะก็จะมีพระเอกแล้วก็น้องชิโอเน่นะครับแล้วก็อลิสที่คอสเป็น ตัวอะไร มันอยู่ของ เทลภาคไหนภาคหนึ่งนี่แหละนะครับผมเนาะก็หน้า home screen มีอยู่3อันแล้วก็ของน้องยุยที่แจกฟรีอยู่ในกิจกรรมนะครับผมเนาะแล้วก็ตามที่บอกครับ collabo ของ UB เนี่ยน่าจะอยู่ยาวที่สุดของ2เกมนี้แหละก็คืออยู่ยาวจนถึงวันที่30แต่ฝั่งของเกม IF แล้วก็ Tales of the Ray เนี่ย มันไปคนละวันนะฝั่งของ Tales of the Ray ฝั่งของ Tales of the Ray collabo ไปวันที่ 8 เดือน 9 ครับผมแต่ฝั่งของ IF เนี่ยไปวันที่ 9 เดือน 9 นี้ซึ่งแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมของฝั่ง IF แล้วก็ Tales มันไปไวจังอะแต่ฝั่งของ UB คือแบบไอ้เหี้ยแม่งดองอยู่ยาวจนถึงวันที่30เลยนะครับแต่เอาตรงเนาะก็ผมเชื่อว่าเหตุผลที่เขาข่าววันที่30ก็มีเหตุผลนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมได้ข่าวว่า Progressive Part 2เนี่ยมันเลื่อน <laughs> มันเลื่อนซึ่งผมไม่รู้ว่าเหตุผลที่เลื่อนเพราะอะไรซึ่งผมคาดการณ์ว่าการที่มันเลื่อนอ่ะอาจจะไปเดือนหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ว่าจริงไหมนะครับผมเนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวขอพูดถึงแค่ฝั่ง แค่นี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่า collabo ของฝั่งทั้งสามเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็ส่วนตัวละครคิโตะก็พูดถึงแล้วนะครับแน่นอนสำหรับตัวละครที่แล้วของ UB ที่เข้ามาก็จะเป็นคิโตะสายหมัด ก็แน่นอนใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ไปเปิดกันได้เลยนะครับก็เป็นตัวละครตัวแรกสายหมัดของคิโตะก็ ไหนๆก็มาละเก็บหน่อยก็เก็บหน่อยละกันนะครับที่สำคัญเป็นตัว limit ด้วยก็ใครที่เก็บได้ก็เก็บเถอะนะครับผมเนาะถึงแม้ว่า skill อาจจะดูค่อนข้างธรรมดาแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นตัว limit อะคนเก็บอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามที่บอกครับก็ตอนนี้มีการประกาศตู้ใหม่ของ UB เนาะก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับว่าตัวต่อไปที่มาคือเป็นน้องลีฟาจังนะครับผมเนาะลีฟาจังที่คอสเพย์ เป็นน้องที่มีชื่อว่าน้องลินเวลนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเนาะก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าในการประกาศข่าวรอบนี้เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มากก็คือ มีการประกาศ season pass ด้วยท่านผู้ชม อันเนี้ย ผมเชื่อว่าประกาศนี้น่าจะเป็นประกาศแรกที่ไม่มี live stream ประกาศ season pass และที่สำคัญผมรู้สึกว่าผมไปดูในประกาศแล้วไม่มีรูปตัวละคร rank ท่านผู้ชม ปกติในการประกาศ Season Pass ท่านผู้ชม มันจะมี live stream ใช่ไหมครับทีมงานแต่ว่าทีมงานรอบนี้ครับอยู่ดีเขานึกจะปล่อยก็ปล่อยเลยท่านผู้ชม คือแบบรอบนี้คืองงมากคือแบบปกติประกาศ Season Pass แม่งจะประกาศใน live stream แต่รอบนี้เขาขายเลยท่านผู้ชม และที่สำคัญ Season Pass รอบนี้ไม่มีตัว rank ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นไงสำหรับ Season Pass รอบนี้ก็คือ Season Pass ที่ 9 นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทีละอย่างกันก่อนเลยคือตัวละครนะครับอีเวนต์แล้วก็ปิดท้ายด้วย Season Pass ละกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาน้องสุกุฮะกันก่อนเลยหรือว่าน้องรีฟาจังเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นไงเนาะโอเคมา ชื่อตู้นะครับ Order World Bonus Part ที่ 2 นะครับผมเนาะเป็นตู้ Limited Edition นะครับในการเปิดนะครับก็เป็นการเปิดแบบ step ครบรอบ 2 ปีเลยนะครับผมเนาะ ชื่อตัวละครนะครับ Fairy World Magic User Leafa นั่นเองนะครับผมเนาะเป็นสายดับเดี่ยวธาตุแสงนะครับลักษณะในการโจมตีนะครับเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับ skill ตัวนะครับมี Charge Assault Enhance นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูทีละซอส skill เลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงนะครับเริ่มตั้งแต่ skill charge ธรรมดานะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะดูแลเป้าหมายเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาลดต้านทานธาตุแสงนะครับ 20%เป็นเวลา1 turn เองนะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่มชาร์จให้กับทีมเรานะครับ 20%เองนะครับก็อันนี้คือ skill charge ธรรมดานั่นเองนะครับผมเนาะต่อมาเมื่อ skill charge เข้าสู่ skill emote นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะอย่างแรงเป้าหมายเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาลดต้านทานธาตุแสงนะครับ 20%เป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่มชาร์จให้กับทีมเรานะครับผมเนาะประมาณ 25% ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดีครับผม skill charge สิ่งที่ไม่เปลี่ยนนะคือจากโจมตีรุนแรงนะครับกลายเป็นอย่างรุนแรงแล้วก็เพิ่มชาร์จจากปกติ 20% นะครับกลายเป็น 25% เองก็ถือว่า skill charge ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่2ก็ผมก็คือ skill Assault นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะอย่างรุนแรงเป้าหมายเดียวเองนะครับแล้วก็ต่อมาสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% กับศัตรูที่มี debuff ต้านทานกายภาพ หรือต้านทานเวทมนต์นั่นเองต้านทานเวทมนต์นั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill Assault ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเมื่อ skill Assault เข้าสู่ emote ก็จะโจมตีรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับ skill Assault ในกรณี emote นะครับก็ skill เหมือนกับ เวอร์ชันธรรมดาเลยนะครับผมเนาะต่อมา skill Enhance Mode นะครับก็ skill เหมือนเดิมทุกประการเลยแต่ที่เน้นหลังจากที่เราเข้าสู่ Enhance Mode ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเพิ่มโจมตีเวทให้กับสมาชิกแนวหน้าด้วยนะครับผมเนาะประมาณ 15%เป็นเวลา 2 turn นั่นเองนะครับผมก็เปิดมา skill emote ใช้ได้นะ เพิ่มโจมตีกายภาพและเพิ่มโจมตีเวทให้กับสมาชิกแนวหน้าด้วยนะครับ 15%เป็นเวลา 2 turn เนาะต่อมา Incarnate Skill นะครับก็จะเป็นการโจมตีเวทเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ต่อมาสร้างความเสียหายนะครับเพิ่มขึ้น 15%กับศัตรูที่มี buff ต้านทานกายภาพหรือต้านทานเวทมนต์เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาความสามารถนี้ก็กลับมาอีกแล้วแต่ว่าความสามารถนี้เป็นการนับโจมตีเวทเนาะก็ถ้าเกิดเรามีโจมตีเวท 15% นะครับผมเนาะก็เพิ่มโจมตี 15 นะครับมีโจมตี 30 หรือมากกว่านะครับเพิ่มอีก 15%ก็ลักษณะ skill ก็ตามเดิมเลยนะครับผมเนาะแล้วก็เมื่อ Incarnate Skill เข้าสู่ Emote ก็จะโจมตีรุนแรงมากขึ้นเองนะครับผมเนาะต่อมา Special Skill นะครับ Incarnate Combo กับ Charge Stack นะครับแล้วก็ต่อมา Rune ก็ตามสไตล์ตัวละคร Limited Edition เลยเนาะก็จะเป็นการเพิ่มโจมตีเวทนะครับ 3%ไม่จำกัด turn นะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่ม Critical Damage นะครับ 15% เป็นเวลา 2 turn เองนะครับผมเนาะซึ่ง skill จะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดเองนะครับผมเนาะ Party Skill นะครับเมื่อรีฟานะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับก็จะได้ Incarnate 25% นะครับซึ่งในการเพิ่ม Incarnate ฟรี 25%เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดนะครับผมเนาะแล้วก็เพิ่มค่า Maximum Incarnate นะครับ 125%เองนะครับผมเนาะ Member Skill นะครับเพิ่มโจมตีเวทให้แก่สมาชิกธาตุแสงแนวหน้าแนวหลังนะครับผมเนาะ 1%นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Special Partner นะครับคิริโตะคุงเองนะครับผมเนาะก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าสำหรับ skill ของน้องสกุฮาเนี่ย ผมลองสังเกตแล้ว เหมือนน้องจะเป็นกึ่ง support กับกึ่งโจมตีนะส่วนมากจะเน้นโจมตีมากกว่าซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตนี้น้องจะเน้น ลดต้านทานและมีความสามารถหนึ่งเลยนะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% กับศัตรูที่มี buff ต้านทานกายภาพหรือต้านเวทมนต์ นะครับซึ่งหลักๆของตัวละครน้องจะมีจุดเด่นอยู่2อย่างคือลด อะไรนะลดต้านทานใช่ไหมครับลดต้านทานธาตุแสงแล้วก็ มีความสามารถเพิ่มเติมคือถ้าเกิดจะเจอศัตรูที่มีต้านทานกายภาพหรือต้านทานเวทเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15% แล้วก็ skill emote นะครับก็มีการแจก buff โจมตีเวทโจมตีกายภาพและเวทมนต์ด้วยเนาะ 15% เป็นเวลา2 turn ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ความสามารถโอเคแต่ว่าความรู้สึกผมรู้สึกว่า skill น้องค่อนข้างดูธรรมดานะแต่เอาเป็นว่ารอดู damage เลยละกันเนาะว่า damage น้องจะแรงขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าความสามารถน้องประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาในการขายตู้กาชาของน้องลีฟานะครับผมตัวนี้นะหรือว่าตัวละครที่มีชื่อว่า Fairy World Magic User เองนะผมเนาะก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่31เดือน8นะครับเวลาบ่ายโมงบ้านเรานะครับจนถึงวันที่30เดือน9นะครับถึงเวลาเที่ยง59ตามเวลาไทยบ้านเราเองนะครับผมเนาะก็ ระยะเวลาในการขายก็ประมาณนี้เลยนะครับและที่สำคัญมีนอก rate ด้วยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับกาชาของน้องรีฟานั่นเองนะครับผมเนาะส่วนตัวผมไม่ได้เรียกว่าน้องซูฮานะเพราะว่าถ้าผู้ชมดูชื่อดิเขาใช้ชื่อรีฟานะเพราะฉะนั้น เขาใช้ชื่อไหนเรียกชื่อนั้นละกันเนาะโอเคอ่ะต่อมาอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ สำหรับอีเวนต์รอบนี้นะครับเป็นอีเวนต์ ranking นั่นเองนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมก็น่าจะต้องทำสกอร์ตามที่เขาบอกแหละทำสกอร์มานี้จะได้ rune นะครับก็แน่นอนของรางวัลก็จะเป็น rune ของน้อง รีฟานะครับผมเนาะที่ในอีเวนต์นี้มีแจก rune ฟรีด้วยเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเนาะก็ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็มีการแจก rune นะครับเนี่ย event point นะครับผม high score นะครับโอเคแน่นอนสำหรับอีเวนต์ ranking นี้นะครับก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่31เดือน8นะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่12เดือน9นะครับถึงเวลาเที่ยง59เองนะครับก็ระยะเวลาในการ เริ่มก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับตามที่บอกเลยเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายด้วย season pass กันนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะ สำหรับ season pass ที่ 9 นะครับผมมีชื่อว่า SAO Memory เองนะครับเป็นรูปภาพของคิโตะคุงซึ่งในการขาย season pass ที่ 9 นะครับจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ 31 เดือน 8 นะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ 28 เดือน 10 นะครับเวลาเที่ยง59เองนะครับผมเนาะซึ่งผมเชื่อว่า เดือนถัดไปของ season pass หรือ season pass 10ผมเชื่อเลยการันตี progressive แน่นอน progressive part 2อะผมเชื่อเลยเพราะว่าไม่แน่นะการที่เขาเลื่อนอะอาจจะเลื่อนแค่เดือนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นรอดูเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเค event pass นะครับตามที่บอกครับแล้วก็ต่อมานี่ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็น ticket อันนี้น่าจะเป็นตั๋ว เหลืองที่เราสามารถเปิดได้ นะครับผมเนาะโอเคอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมดูหน้าตา season pass รอบนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีเห็นไหม ปกติแล้ว season pass ชุดปกติมันจะมีอยู่อันเดียวใช่ไหมครับแต่รอบนี้มาแปลกๆท่านผู้ชมแจกถึง2ชุดเลยครับ รอบนี้มาแปลกมากปกติ season pass เนี่ยในการแจกชุดมันจะแจกแค่ชุดเดียวแต่รอบนี้เฮ้ยท่านผู้ชมครับมันแจก2ชุดเว้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีมันจะมีป้ายชื่อด้วย นะครับแล้วก็แน่นอนหน้า home screen รอบนี้ครับผมเป็น progressive นะก็ รู้สึกว่าหน้าปกอาจจะมีการก๊อปปี้มาจากครบรอบ2ปีหน่อยก็เหอะนะแต่ก็สวยดีเนี่ยครับผมเนาะก็จะมีขาย2แบบก็คือเป็นธรรมดาแล้วก็500บาทนะครับ500บาทก็จะมีป้ายชื่ออาซึนะนะครับเนาะ ส่วนอาซึนะรูปนี้คาดว่าน่าจะเป็นปก art 100นะครับไม่น่าใช่ตัวละครนะครับแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่ารอดูอีกทีละกันนะครับว่า มันจะมีตัวละคร rank อยู่ใน pass ไหมเพราะว่าผมก็ยังไม่สามารถการันตีได้ว่าแต่ว่าผมรู้สึกแต่ยังคือยังไงดี ผมรู้สึกแปลกๆอ่ะผมรู้สึกแปลกๆว่า season pass รอบนี้อาจจะไม่มีตัวละคร rank ก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งที่แปลกอย่างแรกคือ 1ทำไมชุดมี 2 อัน จริงไหม2ทำไม season pass รอบนี้ไม่มี live stream จริงป่ะ เพราะฉะนั้นไม่แน่นะท่านผู้ชมอาจจะไม่มีตัว rank ก็ได้นะครับผมเนาะเอาเป็นว่ารอดูกันต่อไปเลยส่วนราคาก็เหมือนเดิมแล้วก็เพชรที่แจกก็เหมือนเดิมครับ200เพชรนะครับใช่ไหม เพชรทั้งหมดที่แจกก็200เพชรนะครับก็แน่นอนใครจะซื้อราคาไหนก็ตามใจท่านผู้ชมเลยละกัน แล้วก็ต่อมามีการประกาศตัวละคร EX Skill ใหม่อยู่ 2 ตัว ตัวแรกนะครับเป็นรุ่นพี่ลีน่ากับพี่ LDN เอง เพราะฉะนั้นแน่นอนใครที่คิดถึง 2 ตัวนี้ก็ดีใจด้วยนะครับผมทั้ง 2 คนนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาใช้แล้วซึ่งผมไม่รู้ว่า ทั้งสองคนนี้จะได้ มีโอกาสกลับมาใช้ไหมถ้าเกิดว่า ได้ EX Skill นะครับก็แน่นอนใครที่ชอบ 2 ตัวนี้ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับเพราะว่า 2 ตัวนี้จะได้ปลด EX Skill แล้วนะครับผมเนาะอ่ะท่านผู้ชมก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสาร part ที่ 8 ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดลิ้นพันหรือว่าให้ข้อมูลผิดตรงไหนก็กราบขอโทษด้วยนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดคลิปนี้ใครที่มีความคิดอะไรที่เขาที่เห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะมีการลิ้นพันก็กราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเคเท่านั้นก็ ขอตัวไปแล้วนะครับไปแล้ว bye นะครับก็ไปละฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้ว bye